สวัสดีครับ ผมนายภาสวิทย์จงรุจิโรจน์ชัยนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการฝึกการทรงตัวนะครับในเด็กที่มีความบกพร่องนะครับ หรือว่าเด็กที่มีความพิเศษนะครับ ซึ่งการทรงตัวของเรานะครับ ก็จะทำงานด้วยกันทั้งหมด สาม องค์ประกอบนะครับ ก็จะเป็นการทำงานของระบบการทรงตัวนะครับ ข้อต่อนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสายตานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นการได้ยินครับ ซึ่งการฝึกการทรงตัวนะครับ ก็จะไปรบกวน สาม ส่วนนี้นะครับ ทำให้ สาม ส่วนนี้มีความยากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการเดินทรงตัวก็อาจจะให้เด็กนักเรียนนะครับ เดินในทางที่มันแคบขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการรบกวนการทำงานของการ การทำงานของข้อต่ออย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยววิธีการสาธิตนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ ว่าเราจะสาธิตด้วยวิธีการไหน แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับผม
ต่อไปเลขอะไร เลขสี่ เลขอะไร เลขหก เลขหก
ครับผมสำหรับการฝึกการทรงตัวนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับผมก็จะมีเป็น สื่อนะครับ อันนี้เป็นสื่อตัวเลขนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นตัวเลขนะครับ ตามบล็อกเอาไว้นะครับ ให้น้องๆนะครับ ได้ฝึกเรื่องวิชาการนะครับ ก็จะมีทั้งสีแล้วก็ตัวเลขนะครับ อยู่ในสื่อชิ้นนี้นะครับ จริงๆถ้าที่บ้านนะครับ ไม่มีตัวนี้นะครับ จะเอาเป็นขวดน้ำก็ได้ หรือว่าเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการฝึกให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักสิ่งของในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับอีกอันหนึ่งที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นกระดานทรงตัวนะครับ เป็นกระดานทรงตัวในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าที่บ้านไม่มีนะครับ ก็สามารถใช้เป็นแล็กซีนนะครับ เป็นเทปกาวแปะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายนะครับ ตามบ้านนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจุดที่วางของนะครับ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนะครับ เราก็ใช้แค่สองอย่างนี้นะครับผม ส่วนเรื่องระยะทางก็สามารถปรับใช้ได้เลยครับ ว่าจะใช้ระยะทางสั้นหรือว่าระยะทางยาวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวของนักเรียนนะครับ มีความสามารถในการทรงตัวเนี่ยได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับผม ครับแล้วก็อยู่กับน้องแคนนะครับ เป็นเด็กนักเรียนในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ วันนี้น้องก็จะมาสาธิตวิธีการฝึกการทรงตัวนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ โอเค น้องแคน เดี๋ยวน้องแคนหยิบตัวเลขนะครับหนึ่งตัวเลข แล้วน้องแคนก็เดินขึ้นนะครับ บนกระดานทรงตัว แล้วก็เอาตัวเลขไปวางไว้บนถาดไม้นะครับ โอเคไหมครับ อ่ะโอเค อ่ะน้องแคนหยิบมาหนึ่งตัวเลขครับ อ่าเลขอะไรเลขเก้าใช่ไหมอ่ะขึ้นทางนี้ครับ ในตอนฝึกนะครับ แรกๆก็อาจจะต้องมีการช่วยพยุงเนาะสำหรับเด็กที่เขายังไม่เคยฝึกนะครับ ลง อ่าว่าง เลขเก้าอยู่ไหนเอ่ย อ่าว่างอ่ะหมุนสิหมุนหมุน ปึ๊บ อ่าโอเคอ่ะกลับเร็ว ครับขึ้น ครับ ก็อาจจะต้องประคองด้วยนะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เหยียบตามเส้นนะครับ อ่าวางเลขหก โอเคครับ ก็วิธีการสาธิตนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในการฝึกการทรงตัวของวันนี้ครับผม ก็สำหรับเด็กที่เราจะเอาไปใช้นะครับ ก็จะเป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องการเดินนะครับ เดินอาจจะยังเดินไม่มั่นคงนะครับ ตอนเดินจังหวะก้าวขึ้นทางต่างระดับเนี้ยครับ อาจจะมีการแบบก้าวช้าๆอย่างเงี้ยครับ ก็วิธีการฝึกเนี้ยก็จะช่วยน้องได้ครับผม ก็สำหรับผู้ปกครองที่อยู่ตามบ้านนะครับ ก็สามารถใช้สื่อนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่มีตามบ้านนะครับ เอามาฝึกน้องๆแบบนี้ได้เลยครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับ
เลขศูนย์น้องแคน ไปเลขอะไร เลขสอง
จะได้ดูแตกต่างกันบ้าง